สวัสดีครับ วันนี้ก็มากับผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ครับ วันนี้เราจะเข้างานเก้าโมงครับ ตอนเช้าก็เลือกตั้งประมาณแปดโมงครับท่านผู้ชมไปวันนี้เราจะถ่ายบรรยากาศเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปดูแม่รถกระเทียมก่อนเนาะว่ากระเทียมเป็นไงมั่งหัวหัวใหญ่หรือยังครับผมไปติดตามรับชม แต่แวว นำทีมโดย สามสหายไป นี่ครับ ไปลูกไป นี่ครับฝั่งนู้นก็แกะมะขามครับแกะมะขามขาย ไปเดี๋ยวเราไปดูแม่ดีกว่า วันนี้เราจะเข้างานเก้าโมง เลือกตั้งแปดโมงเช้าครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชม ไปวันนี้เราก็ไปดูแม่ดีกว่าแม่รถกระเทียม โอ้โอ้โอ้ หมดหนาวแล้วครับ โอ้โอ้นี่ครับไก่ไก่เลี้ยงไว้หลายตัว กำลังเบาะกำลังออกลูกครับ จะไปดูแม่ดีกว่า นี่เราไปดูแปลงกระเทียมต่อ วันนี้แดดดีครับ อากาศค่อนข้างอาจจะร้อนหน่อย แบบหอมหอมผักชี โอ้ นี่หัวใหญ่แท้ตรงนี้แม่ เนี่ยแปลงนี่หัวใหญ่
หอมก็เริ่มล่มได้เริ่มแก่แล้วหอมก็ได้
สวรรค์หอมอย่างเดียวนะโอ้ ใหญ่
แก่แล้วนี่มันล่มแล้ว
เออ
แล้วก็ได้ถอนแล้ว ไอ้กู้
สวรรค์หอมนี่แหละ อวบดี ว้าถ้าไปวางอยู่ลาบก้อยนั่นแหละ
อืม
<laughs> นะ
อืมอืมแค่หัวแก่
อืม
มันล่มแล้ว อ๋อเนี่ยมันได้ปลูกก้อนกระเทียมอยู่เลย
ใช่ ตรงเนี้ยดินดีอะผมว่า
อืม
ดินดีเลย อ้าวอ้าวอ้าว
ก็ไปได้ได้ อืมมันหล่ม นี่ตัวมันหล่มนี่มันแก่แล้วนี่ตัวนี้ย่างดอกนี่
อืม เออ
หัวแดงจะไว
ขอนไม้อยู่หัวดีแดงเลยนะ
หอมนี่แหละมันจะได้ปลูกก่อน
ว่าปลูกก่อนใช่ไหมแม่
มันก็ปลูกพร้อมกันแต่ว่าหอมเนี่ยมันได้ปลูกก่อนกระเทียม
โอ้ นู่นเนี่ย แม่ มันกล้ามาแล้ว <laughs> มันกล้ามาแล้วไง
มาก็ตัวใหญ่
เออ เริ่มจะใหญ่เริ่มจะดื้อไง อะไรบ้าขี้ดื้อ อะไรวะ มันอยู่ไหนวะ เอ๊ะเนี่ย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  เอ๊ะไม่ไอ้ อ่าอ่าหยอกพี่หยอกพี่ โอ้โอ้โอ้กัดน่องลงไปดีแฟร์ ดีแฟร์ลูกคันเนี่ย คันมัดเด้ หมดหนาแล้วมั้ง
ทำไมมันสูงคัก
กอไผ่ไม่มีลมเลยครับฮะ
ทำไมมันสูงคักกระเทียม
เออ
ม่วนนี่ก็สูง หยอกดอกแล้วกระเทียม
ก็วางนี่ปลูกก่อนเนี่ยนะ
ก็ปลูกของกันเบิดนั่นแหละ
เออ แต่บรรนุมงาม น้ำมันถึงบ่
ใช่
ดินดี ปนี้หัวใหญ่เนี่ยแต่แบงค์เนี่ยหัวใหญ่เลยแบงค์เนี่ย นี่
ของอาตุดอกเอาของอาตุมาก
เนี่ย ผมว่าอาจจะเป็นพันธุ์มันเลยเนาะ
เป็นพันธุ์เอาพันธุ์ นี่มันพันธุ์ของอาตุกับแม่ลูกนี่
อืม เอาตัวปลูกไหมล่ะ
โอ้ มึงเห็นนี่สายทาง
นะ นี่ครับเดี๋ยวพาดูหัวครับท่านผู้ชมนี่เห็นหัวเลยนะสีแดงนะ นี่ครับ หัว
เป็นหัวดอก
นี่หัวอ่อนนั่นนะสีแดงนะ แต่แต่ยัง ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ
นี่มันของพันธุ์ของแม่เอาไว้มันของ ทำไมมันสูงไป
อ่า
รถไหวปั๊บ เดี๋ยวเขาเคยบอกว่า น่ะมันต่างกันไหมล่ะมึงว่า
เออ ว่านี่แหละ
อย่างสูงเนี่ย
อีกเทียมคนละนั่นเลยเนาะ อันนี้เหมือนพันธุ์บ้านๆเลย <laughs> นี่เป็น
นี่มันพันธุ์ของเจ้าของ
เออเอาเด้ออาจจะหัวใหญ่ได้อยู่
เดี๋ยว นั่นตัวนั้นขี้ดินเป็นก็ขี้ดิน
อืม
มันเป็นหัวหรอกหัวของหัวนี่น้อย
ไม่เป็นไรดอก
ขี้ดินบัดปลูกหัวก็งามอยู่เลย
<laughs> อะไรกินใหม่อีกเนี่ย <laughs> หมากินใหม่ กินไปทั่วทั้งดินทั้งทั้งใหม่หน่อยมอนเออ
ไม่ได้ตัวนี้บ่เห็นเป็นหยังหรอก อ่าไอ้ตัวคุณน่ะมันเป็นก็ขี้ดิน
อืม
มันมีแต่หิน
แปดโมงละ แปดโมงเป๊ะละ
จักโมงละ
แปดโมงละ
มันก็บ่ไปเลือกตั้งกัน
เดี๋ยวเมื่อกี้ก็ไปก็
คนเดียวคนหลายเด้นี่มันก็ว่าประมาณสามโมง
ไม่ไรหรอก
ออกไปเรียกโลด ก็เวลา
ไปโอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ
มันยังบ่ทันหลาย
เดี๋ยวไปเรียกตั้งก่อนเนาะครับผมวันนี้ก็ผมก็เข้าเวลางานประมาณเก้าโมงเช้าครับนี่ก็แปดโมง แปดโมงหนึ่งนาทีแล้วผมไปคลิปหน้าเจอกันใหม่ก็สวัสดีสวัสดีครับ